ไม่เลยอ่ะนาแก้วเลย
ตกมันนะครับผม มันเลยตอนนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พลังมาเต็ม มา
อ้าวอ้าว
โอ้ระวังขากล้องใครของมันนะ
ได้ยินเสียงไม่ได้ไม่ไป
ยังไม่ถึง
ไม่ไป จะเอ จะเอ
ไป เนี่ยดูตัวอย่างรถถังดูตัวอย่างไว้เนี่ยดูพี่แก้วเนี่ย
ถนนต้นไม้เดียวถ้าซนโดนไม้เดียวนะจ๊ะ
แก้วแก้วแก้ว
ถ้าซนโดนไม้เดียว
ปะแก้วปะ
พี่แก้วดูพี่แก้วโอ้ย เข้าจะออกได้สบายอ่ะ
ถ้าซนโดนไม้เดียว จะเอ๋จะเอ๋
แ
โอ้โหโอ้โห
ตังเก็บข้างในหมดแล้วยังจะไป
โอ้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 
ไปยศ
โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย
ละลานใหญ่ละ
กำลังมันนะ
เก็บข้างในหมดแล้วยังไป โอนไว้นะ
ไปเล่นกับรถถังเร็วไปเล่นกับรถถัง
เล่นรถทางดิลูกเล่นรถทางดิ
เอารถถังไป
รถทางมาเล่นกับพี่สิ
เล่นกับรถถังไปหลอกล่อเขามาหน่อย
นี่เอาดึงสายยางดึงสายยาง
หลอกล่อรถถังหน่อย หวนจริงๆเลย เดี๋ยวมาโอ้โหพลังเข้ามาเต็ม
เด็กน้อยตกมันแล้ว
พลังเข้ามาเต็ม
หันมาไม่เลยหันมาไว้แก้วเลย
ตกมันนะครับผม มันเลยตอนนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พลังมาเต็ม มา
อ้าวอ้าว
โอ้ระวังขากล้องใครของมันนะ
ได้ยินเสียงไม่ได้แล้วเนี่ยไปแล้วไปแล้ว
ของพระบัวแล้วเรา ปั๊มมับอย่างเดียวเลยมาดู
สวัสดียามเช้าค่ะสวัสดีครับคุณมุทิตา
แก้วฟ้า ปูด400 เมตร
โอ้โห
ฟังเสียงคำรามเขา โชว์หน่อย
แก้วไม่เดินมาแบบนิ่งๆเลยนะ
นี่ครับ ถ้าออกมารวมกันสงสัย มันแน่นอนครับผม เสียงร้องจะวิดวัดวิดวัดลั่นเลยนะฮะ
ยืมกระมังรถทางให้เลนก่อนป่ะ รถทางยืมกระมังให้ไปเลนก่อนนะ
อยากเห็นรถถังวิ่งเล่นอย่างนี้บ้างเมื่อวานพยายามมาออกเลยนะเขาไม่ออก เขาติดบ้านเอ้าเอ้า
นอนเลยลูกนอนลงนอนลง
นอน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 
นอนลง ลง นอนลงแล้ว ไม่ทำแบบนั้น ไม่ทำแบบนั้น ไม่ทำแบบนั้นลูกไม่ทำแบบนั้นเป็นดี
อาบเช้าเลยครับอาบน้ำเช้าครับเย็นสบาย
ชั่วโมงนึง
อาบน้ำเช้าเย็นสบายครับผม
ใส่อาหารไป
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
มีโชว์มีโชว์
นี่ครับมันเลยครับตอนนี้ฮะ บึ้ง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  สายงวงไฟมาครับแก้วฟ้า คึกคักมากเลยน่ารักคุณยุพาสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
มา
ฮิปโปต้องเข้าแล้วฮิปโปต้องเข้าแล้วแก้วฟ้า
ดูวัยรุ่นดูวัยรุ่นเขา
ฮิปโป5ตัวต้องเข้าแล้วตอนนี้ อ้าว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  นกพิราบเอานกพิราบเอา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  ฮิปโปยังไม่เข้าเลยนะเนี่ยเอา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 
สุดจริงๆเลย
ฮิปโปไม่มาเลยเอาฮิปโปฮิปโปเอาแก้วฟ้าเรียกฮิปโปให้หน่อยแล้ว เรียกฮิปโปให้หน่อยในแอปดำนะ ฮิปโปมาฮิปโปมา ฮิปโปมาอาจ้าสวัสดีจ้า
แก้วฟ้ามหานคร
ฮิปโปมา
มิงมิง
เมื่อวานทำไมไม่ออกถังเมื่อวานถังอายครับแต่นี่เป็นแก้วฟ้านะฮะ
โอ้นี่ดูตัวอย่างเขา ดูตัวอย่างเขาเนี่ย ดูตัวอย่างเขาเนี่ย
นี่ครับนี่ครับนี่ฮะ โอ้โหโอ้โหฮิปโปมาฮิปโปมา เดี๋ยวแก้วฟ้าจะวิ่งไปหารถถังแล้วตอนนี้
เฮ้ย
นี่แน่นี่แน่ จ้าเอ
ไม่ต้องยุ่ง
นั่นนั่น ได้ยินเสียงไม้ได้ยินเสียง ไม้เรียว
แก้วออกมาเดินดูนิ่งๆสักรอบสองรอบได้ไหม
โอ้
นิ่งหน่อยดิ
แขนถัง ไปอยู่ใต้ท้องแม่แล้วครับตอนนี้ตกใจมากเมื่อเห็นแก้วฟ้าวิ่งออกมา
ถัง มาเล่นนี่เลยถัง
หลบไปอยู่ใต้ท้องแม่แล้วครับตกใจกลัวแก้วฟ้าฮะ
ถังมาเล่นกับพี่แก้วเลยถัง
กินนม ไปกินนมอีก ไปดันกินนมแม่
ตกใจกลัวแก้วฟ้าแล้วไปหลบอยู่ใต้ท้องแม่แล้วครับตอนนี้เพื่อความปลอดภัย เห็นไหม
แก้วนิ่งๆหน่อยแก้ว
ช่วยพ่อหน่อยช่วยพ่อหน่อย
ฮิปโปมาฮิปโปมา
มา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  นี่มา นี่มา
นี่ครับครอบครัว ช้างน้อยนะครับเช้านี้ เรามาดูแก้วฟ้า ออกมาวิ่งเล่นนะครับ
สวัสดีครับท่าน21ท่านครับ
มานี่มา มาลูกมา
แก้วฟ้าครับ
ใครที่อยู่ในแอปดำ
มานี่มา
ออกไปมานาสตอรี่แอปแดงด้วย
มาลูกมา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 
ไม่มีคนกดไลค์เลยแอปแดง
แก้วมาแก้วมา มาลูกมา มาลูกมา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  มา มาเนี่ย แก้ว
กินกล้วยแล้วกินกล้วยแล้ว
กินไหม ไม่กิน เดี๋ยวมันหล่นมันหล่น กินอยู่กินอยู่
มาเนี่ย มา เออนิ่งๆเลย
เห็นไหมจะได้เสียแล้ว2,000แหมนิ่มแล้ว
โอ
เอ้
โอ
อ เอ้ อเอา เออ อันนี้มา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  มาลูกมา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  มาลูกมา มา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  ไปไหนอ่ะ มานี่เร็ว
เอาละครับตอนนี้
มานี่เร็วอ่ะ
โอ้ยไปเดินเอาไป
เหมือนกับว่า
แกก็อยู่
นิ่งนะครับนิ่งนะฮะ
มัน
แล้วว่า
เพราะว่า
ทำความได้ยากอยู่นะ
เนี่ย
ถ้าอยู่ครบ5 นาทีนะครับ ได้ 2,000 คะแนนนะครับคอนบอยฮะ อ้าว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 
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ตอนนี้เอากล้วยมาล่อแล้วฮะ
หนึ่งนาที
คอนบอยเอากล้วยมาล่อแล้ว
เก้า 10 11
เออ
ได้5 นาที
เก่ง
4 6
เออมามามาลูกมามาอันนี้อ่ะ
8
อันนี้อ่ะเน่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 
9 20 21 22 23 24หมดโอ๊ตอีกแล้ว
ไปไหนอ่ะ เอามาลูกมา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  มา มา
มาได้ 23นะเอง
ลูกมา เออ เอาเออ
หนึ่ง
เออ
สอง สาม
เออ
สี่ ห้า
เออ
โอ้ยคุณแม่อะไรมีอะไรเดี๋ยวเพิ่งให้ลูกไปวิ่งเล่นมากเรียกลูกเข้า
อ่ะอ่ะ เออ
คอกไปเลย เรียกลูกไปก่อน
เออ
ถังไหมไม่ใช่ถังครับแก้วฟ้าครับผม
เออเอา
เออเออเออ
เดี๋ยวลูก
แกว่ามาไม่เอาไม่เอา
ตอนนี้จะดึงแค่มานั่งแล้วนะฮะ
เอาลูกมา
โอ้ย
เอ อเอา
ดึงแค่มานั่งแล้ว
เดี๋ยวพ่อป้อนเดี๋ยวพ่อป้อนเดี๋ยวพ่อป้อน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 
ดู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 ท่านผู้ชม มุงมิงมุงมิง เด็กๆตรงนี้จะเอากินกล้วยกล้วยสุกนะ เด็กๆกินกล้วยสุกหวานหวาน
ไปแล้วไปหาทางแล้วไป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 หาทางแล้ว จ๊ะเอ๋
แฮะ
จ๊ะเอ๋
ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่ ยัง
อ๋อ
อ๋อไม่
ยังยังยัง
มานี่มา
ยังโอ้ยอยากได้เสียกองมา
มานี่
ฝั่งนี้มาฝั่งนี้